ตัดใจจากคนสามแบบนี้ซะ เพราะเขาไม่คู่ควรกับความรักของคุณที่มอบให้นั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างข้อแรกเลย คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องพิสูจน์เสียสละและทำเพื่อเขาตลอดเวลาเลย ทั้งที่ความรักมันต้องช่วยกันและเติมเต็มซึ่งกันและกันใช่ถูกไหมคะ แต่คุณเป็นฝ่ายที่เหนื่อยเพื่อเขาตลอดเลย แล้วเขาก็อยู่เฉยๆ แบบนี้ก็คือว่าเท่ากับว่าคุณทุ่มให้ความรักฝ่ายเดียว แต่ตัวเขาไม่ยอมจะเปลี่ยน โอเคเนาะ ข้อที่สองคือทำให้คุณรู้สึกว่าดีไม่พอ คนรักแบบนี้นะคะ ไม่คู่ควรกับความรักของคุณละค่ะ ต่อให้คุณจะถมไปเท่าไหร่ ทุ่มเทให้เขาแค่ไหน บริการเขาแค่ไหน ทำให้เขาดีแค่ไหน เขาก็จะบอกคุณว่าคุณยังดีไม่พอ ยิ่งคุณทำคุณยิ่งเหนื่อย ยิ่งท้อ โอเคไหมคะ ข้อที่สามคือเขาหลีกเลี่ยงที่จะใช้เวลาอยู่กับคุณ คนแบบนี้เท่ากับว่าเขาไม่อยากมีเราในชีวิตละ ถ้าเขารักเราจริงๆ เขาจะอยากใช้ชีวิตอยู่กับเรา อยากให้เวลากับเรา อยากใช้เวลาอยู่กับเรา แต่การหลีกเลี่ยงของเขามันมีนัยยะสำคัญ ซึ่งเขาอาจจะคบกับเราอะไรก็ตามแต่เราไม่รู้ แต่ว่าเขาไม่อยากอยู่กับเราแน่ๆในสามข้อที่โค้ชเชมบอกนะคะ ดังนั้นนะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้กำลังคบศึกษาดูใจอยู่ หรือคุยอยู่ว่าเป็นแบบนี้ สามข้อนี้มันเป็นการเตือนว่าเฮ้ยมันไม่ work ในเรื่องของความรักแล้วนะ คุณไม่โอเคแล้วนะ มันไม่คู่ควรกับความรักของคุณ get นะคะ ทีนี้ใครอยากจะเสริมมูเสริมมงคลเนาะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้น ในเรื่องของการเงินการงานความรัก โค้ชเชมมีสีผึ้งนะคะ ที่จะเป็นเมตตามหานิยมขั้นสูงเนาะที่เสริมให้กับคุณ ดังนั้นในการที่คุณบูชาสีผึ้งไปปุ๊บอ่ะ คุณจะได้สคริปต์ที่คุณเอาไว้คุยกับจิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณมันเป็นพลังดัง God's power powerful มากเลย มันให้มากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำนะคะ สมมุติว่าคุณอาจจะตั้งเป้าว่าเท่านี้เท่าสิบ เขาอาจจะเทให้คุณยี่สิบก็ได้ อันนี้คือพลังของจิตใต้สำนึก ถ้าคุณได้ลองอ่านเรื่องอ่าพลังจิตใต้สำนึกคุณไปลองอ่านเลยว่ามัน powerful แค่ไหน แล้วสีผึ้งนะคะที่โค้ชเชมไว้สื่อสารให้คุณคุยกับจิตใต้สำนึกเช่น เวลาที่เราแตะเป็นแบบนี้เนาะหน้าผาก จมูก โหนกแก้มทั้งสองข้าง ริมฝีปากบนล่าง ทุกการแตะจะมีในเรื่องของการ affirmation หรือการพูดสั่งจิตใต้สำนึก พูดง่ายๆว่าคุณน่ะให้เวลากับตัวเอง แล้วเอาเวลามาคุยกับจิตใต้สำนึกของคุณมากขึ้น เกี่ยวกับแผนการ เกี่ยวกับการที่คุณต้องการที่จะทำในเป้าหมายของคุณ หรือสิ่งที่คุณต้องการ เวลาที่คุณพูดแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆย้ำๆเรื่อยๆ จิตใต้สำนึกก็จะฟังรู้แล้วว่า อ๋อ เจ้านายฉันอยากได้แบบนี้ ดังนั้นจิตใต้สำนึกจะจัดเรียงทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานการณ์นะคะเข้ามาให้คุณเอง โอเคไหม แต่ที่สำคัญ key to success คือคุณต้องสื่อสารกับเขา แล้วผนวกกับสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกนะคะ มันจะทำให้ energy หรือพลังดึงดูดเร็วคูณสิบคูณร้อยไปเรื่อยๆ โอเคไหม ใครสนใจบูชาสีผึ้งติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ